มา จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดี ร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเปล่งเสียงขึ้นด้วยใจชื่นเต็ม พระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮม เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ถ่อมพระทัยลงมาบังเกิดแด่มารียิ่งผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายามนุษย์จงสาธุผู้ปรากฏเป็นพระเยซูอิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน ไปต่อค่ะพระเยซูเป็นมิตรไมตรี พระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดีเป็นสวาแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูคำทรงมาหาผู้คนลงให้เกิดเพื่อช่วยปวงชนพ้นตายและทรงยกบาปโทษให้พลัน รอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนเชิญฟังเพลงทูตสวรรค์กอริยา มือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันค่ะไปค่ะกอริยาค่ะ Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo อีกรอบ Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo เอเมนค่ะฟังเพลงนะคะทูตสวรรค์ร้องเพลงร่วมกับเราแน่นอนในวันชื่นชมวันนี้นะคะเชิญสาธุการพระเยซูค่ะ เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณเชิญสาธุการ พระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมารราชาแห่งทูตปรีเตเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ สว่างแสงแห่งพระ ธรรม ส่องแจ้งอยู่นิรันดร์การความต่ำชาสามานมีได้ทรง คิดได้แน่ พระบุตรพระบิดาพระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณจงสรรเสริญพระองค์เถิด จงสรรเสริญพระองค์เถิดทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้องกังวานทั่ว งลาและสากล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณสรรเสริญข้าถวายชัย สรรเสริญข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้าวันทาด้วยภักดี ดำรัสพระบิดามาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณเชิญสาธุการ
เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู
เชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณปรบมือกับพระเยซูของเราค่ะพระเยซูผู้มีพระคุณมากมายในชีวิตของเรานะคะและในช่วงนี้ เชิญพี่น้องที่จะได้มีเวลาที่อิสระกับพระเจ้าของเรานะคะขอให้เป็นการนมัสการที่มาจากจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรานะคะจะนั่งหรือจะยืนจะอะไรก็ได้หมดเลยนะคะเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะให้เราได้ นมัสการพระองค์นะคะด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงและด้วยชีวิตของเราและด้วยตัวตนของเราด้วยนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีพูดถึงว่า บทเพลงตอนที่เรานมัสการนะคะจะมีบทเพลงหนึ่งไม่แน่ใจพี่น้องจำก็ได้หรือเปล่านะคะที่เป็นบทเพลงที่ว่าเกิดมาเพื่อเรานะคะ ว่าพระองค์เนี่ยพระเยซูเนี่ย เป็น ผู้ที่เกิดมาเพื่อเราทุกคนจริงนะคะเป็นผู้ที่มีมาชำระบาปผิดแทนเรานะคะ ถ้าพระองค์ไม่ลงมา เราก็อาจจะไม่มีความชื่นชมยินดี ถ้าพระองค์ไม่ลงมา เราก็จะไม่มีที่ปรึกษาที่ทรงมหิทธิฤทธิ์นะคะเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ในชีวิตของเรานะคะขอที่จะ อ่านข้อพระคัมภีร์นะคะข้อหนึ่งนะคะในพระธรรมอิสยาห์นะคะบทที่9ข้อ7ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช ใช่แล้วค่ะ พระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา ในตลอดเดือนที่ผ่านมานะคะยุ้ยก็ได้อยู่กับ หลายๆคน ที่ได้เฉลิมฉลอง ได้พูดถึงเรื่องราวของคริสต์มาสได้พูดถึงความรักของพระเยซู หลายๆคนเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้พบกับความรักที่แท้จริงของพระเยซู หลายๆคนเขาอาจจะเลือกที่จะจบชีวิตไปเพราะเขาแบกรับปัญหาที่หนักไว้ไม่ไหว หลายๆคนอาจจะ พบกับความเดียวดายความเหงา ที่ไม่มีใครมาอยู่เคียงข้างแต่วันนี้ค่ะชีวิตของพี่น้องของเราเหล่านั้นหรือแม้กับเราทุกๆคนหรือแม้กับตัวยุ้ยเอง เราบอกได้คำเดียวว่าเพราะเรามีพระเยซูเราถึงมีความชื่นชมยินดีในทุกๆวันของเรา ขอที่เราจะ ตอบสนองถึงความรักของพระองค์นะคะ กับบทเพลงถัดไปที่เราจะ นมัสการพระองค์นะคะ ว่าในการที่มีคริสต์มาสนั้น เป็นค่ำคืนที่มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเราทุกๆคนในรังหญ้าที่แสนจะธรรมดา และในเวลานั้นที่โลกแทบไม่มีความหวังเลย พระองค์ทรงเป็นบุตรพระเจ้าที่บังเกิดขึ้นมา และพระนามของพระองค์ ทรงพระนามว่าอิมมานูเอล และพระองค์จะอยู่กับเราจากนี้และตลอดไปนิรันดร์เราร้องบทเพลงนมัสการพระองค์ร่วมกันค่ะ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดมา ในรังยาแสนธรรมดา ในเวลาที่โลกไม่มีหวัง เป็นบุตรพระเจ้าที่บังเกิดมา ทรงพระนามอิมมานูเอล อยู่กับเราจากนี้ตลอดไป พระองค์ทรงไถ่เรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ใช่แล้วค่ะ พระองค์ลงมาเพื่อไถ่เรา พระเยซูทรง ไถ่ชีวิตเราทุกๆคน พระเยซูไถ่เรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติ ราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงพระเมตตาไม่เปลี่ยนแปลงไป ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ เอเมน พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาของเราค่ะ ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ความรักมั่นคงพระองค์ดำรงนิรันดร์ ใช่แล้วค่ะ ความรักของพระองค์ดำรงนิรันดร์นะคะ และสำหรับวันนี้ สำหรับหัวข้อเทศนาในวันนี้ที่เราจะได้พบว่าเพราะมีคริสต์มาสพระองค์ทรงลงมา เราจะไม่เดินเดียวดายต่อไปนะคะ ก็อยากที่จะให้เราได้ตอบสนองได้ตอบแทนของพระคุณความรักของพระองค์ความรักที่มั่นคงนิรันดร์ในชีวิตของเรา ด้วยการบอกรักพระองค์ผ่านบทเพลงที่เราจะนมัสการในบทเพลงในวันนี้ดีไหมคะ บอกกับพระองค์ว่าพระเยซู ลูกรักพระองค์ บทเพลงนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ เนื่องจากเป็นเนื้อเพลงที่ ไพเราะทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยนะคะก็อยากที่จะหนุนใจทั้งพี่น้องที่ชื่นชอบที่จะนมัสการเป็นภาษาอังกฤษและก็เป็นภาษาไทย ร่วมกันค่ะ Jesus, I'm in love with you. Jesus, I'm in love with you. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, I want more of you. Jesus, I want more of you. Draw me closer, closer to your heart. ถามตัวเองว่า รัก พระองค์มากเท่าไร เมื่อนมัสการ ทุกวันเวลา มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ ไม่เคยคิดห่างไกล หรือหันไปจากพระองค์ เมื่อข้าหลงทางไป ความรักพระองค์ คอยฉุดดึงข้าไว้ พระเยซูข้ารักพระองค์พระเยซูข้ารักพระองค์ ให้ข้าลึกลง ลึกลงในรักพระองค์ใจข้าปรารถนาพระองค์ ใจข้าปรารถนา พระองค์โปรดประทานความรักมากขึ้น นำข้าชิดใกล้ ชิดพระทัยพระองค์ I ever wonder how much I love you. Every day I stand in your presence, giving all to you. I never want to be far away from you. When I go astray, I find your love reaching out to me. Jesus, I'm in love with you. Jesus, I'm in love with you. Take me deeper, deeper in love with you. Oh, Jesus, I want more of you. Jesus, I want more of you. Draw me closer, closer to your heart. Jesus, I'm in love with you. Jesus, I'm in love with you. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, I want more of you. Jesus, I want more of you.
Draw me closer, closer to your heart. บอกรักกับพระองค์ค่ะ Jesus, I love you. Oh, how I love you. Jesus, I love you. Oh, how I love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. How much we love you. Jesus, we love you. How much we love you.